สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Dark Station 2 นะคะไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาภารกิจของเราก็คือเก็บเงินให้ถึง 3,000 บาท challenge ไอ้นี่ challenge นะ เขียนไปเรื่องไปเลย one เดี๋ยวก็ไปดู one two three ไป ภารกิจของเราก็คือเก็บเงินให้ได้ 2,000
도와달라고 했잖아요. 제발 가지 마세요.
เก็บเงินให้ได้ 2,000
โอเคเออ
เก็บเงินให้ได้ 2,000 นะอันนี้คือภารกิจ ว่าเก็บผีเสื้อนั่นเองให้ได้ 2,000 ตอนนี้ได้ 199ขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิปนานนะทุกคน
แมนแมน
เพราะว่าติดเกมอื่นนะ
แมนแมน เชฟครับ
เกม Roblox วันนี้มาเล่นเกมนี้แล้วนะเกมเบ
เชฟครับ บอกมันมาใช่ไหมครับอาจารย์
น่าชอบ
นี่นะมันเป็นเลยนะครับที่อะไรนะครับ
แบบหนึ่ง โอเคทุกคนกลับมาแล้วเมื่อกี้ไม่เอิดตากีไปนะไม่มีเอิดมากนะคะ
อะไร
ภารกิจของเราก็คือจำได้ไหมภารกิจของเราก็คือเก็บเงินได้ถึง 2,000 บาท คลิปนี้ก็จะจบทันที เฮ้ย 1,000 แล้ว 1,000 แล้ว
ไปด้วย
1,001 แล้วบอก
도와달라고 했잖아요. 제발 가지 마세요.
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องอีซี่นี้ไม่ต้องร้อง ภารกิจ เก็บ ภารกิจเก็บ ใน ตัวละครลิงซี ให้ได้ ในเกม เฮ้ยก็ไปได้ 2,000 แล้วเนี่ยลิงนี่ดีจริงเลย อ้าว2,000 เร็วจัง คลิปนี้เอา 3,000 ดีกว่า เมื่อกี้เจอผีแต่มันได้ 800 อ่ะ เดี๋ยวเก็บไม่ได้ 3,000 แล้วกันนะ แล้วกันเก็บไม่ได้ 3,000 แล้วกัน ก็ใกล้จะถึง 3,000 แล้ว อุ้ย นม อะไรแจ้งเนี่ย เราถูกแจ้งนะทุกคน
มันป่าเขา
โอเค 3,000 เรียบร้อยแล้ว ก็จบกันดีกว่าตายกันดีกว่านะทุกคน เดี๋ยว เอาขอ ทำอะไรตายดีนะ ชนถังตายดีกว่า โอเค เฮ้ยเดี๋ยวรดน้ำต้นไม้สิ โอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปกันนะคะภารกิจก็มีแค่นี้นะจ๊ะ ก็ ประวัติลูซี่
난 선영아 정말 내 잘못이 아 니야.
ใครอยากดูประวัติลูซี่บ้าง
까짓 게 비겁하 게 날
งั้นดูประวัติลูซี่กันก่อนอย่าเพิ่งจบคลิป ประวัติแรก
우아하 고 교양 있는 날 모두 떠받들 게 될 거야.
อ่านเองนะ
เราที่เคยพูดหลักตอนใครเที่ยกาตัวอันคนพูด
จ๊ะอ่านเอง อ่านเองนะจ๊ะอ่านเองอ่านไม่เป็น
ประกัน ของเรา
โอเคค่ะอันที่สองนะจ๊ะ
어머 나?
ประกันที่ตาย
ประกันที่หลังตอน
내 관심을 끌
ประกัน
อ่านเองนะจ๊ะอ่านเองอ่านเอง
려고 하는 애도 있 네.
กูจะต้องเคลียร์มากูกับประกัน
너 같은 아 이가 같 이 있으 면
สามจ้ะอ่านเองนะจ๊ะอ่านเอง
내가 더 매력 적으로 보일 거
ที่ตายประกัน
อ่าน
야.
คนออกไว้ออกนะ
เองนะไม่ต้องอ่านก็ได้นะ
ออกไว้
다래와 날라리 소미가 친구였다니 놀라워. 소미 같은 날라리들을 혼내줘야 돼.
อ่านนะคนอ่านไปเลยนะคะ
다래가 더 친해졌다고 생각하게 해주 자.
นั่นมัน
อ่านทุกคน โอเค
ตั้งอย่าง
이상한 소문이 퍼지고 있어.
อ่าน
설마 다래가?
เลย
고작 너 같은 애 때문에 내가
อ่านเองเลยนะจ๊ะประวัติลูซี่
มันมองไม่ได้ มองกี่โมง
다래에게 괴롭힘 당하는 건 나 야.
โดนสาดน้ำนะจ๊ะไอ้นี้
ต้องมองนะต้องมอง
โดนถังน้ำสาด
ไม่เลยมองตั้งมอง
죽이 고 싶지만
มอง
ไอ้นี้แกล้งเหรอ
만나서 얘기를 해봐야겠 어.
หรือเปล่า ไอ้นี้แกล้งหรือเปล่า
죽이 고 싶지만 만나서 얘기를 해봐 야겠 어.
ไอ้มันอยู่บนหลังคาแล้วมันสาดน้ำหรือเปล่า ไอ้สองตัวนี้ประวัติ
다래,
อีลูซี่
까짓 게 비겁하 게 날
มันเครียดแล้วมันก็กำลัง
죽 어!
อีนี่มันกำลังจะดึงมือแต่มันดึงไม่ไหว
선생 님,
ลูซี่ก็จะตายโหง
도와달라고 했잖아 요.
ไม่ได้คิดหลังกันอย่างนี้
เดี๋ยวอีลูซี่มันตายโหง
제발 가 지 마세 요.
อ๋อมันมาตามคนนี้แล้วคนนี้
จบ
난
พล็อตตรงนี้
선영아 정말
เรื่องอะไร
ค่อยเล่านะตรงนี้ไม่ต้องเล่า
내 잘못이 아니
เรื่อง
เลยค่ะ
야.
อะไรนี่มาเล่นได้
วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบาย
นี่ใจนี่มันเห็นพ่อกับเพื่อนเรา
บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย
อะไร
안녕하세요 อันเวเซบ๊ายบาย